การรบการสงครามในปัจจุบันนั้นมีการพัฒนาแตกต่างจากอดีตไปมาก สงครามในปัจจุบันไม่ได้มุ่งเน้นในการทำลายล้างโดยตรง แต่กลับมุ่งเน้นในการยั่วยุให้เกิดความขัดแย้งภายใน จนเกิดเป็นสงครามกลางเมืองได้นั่นเอง ดังนั้นเครื่องมือในการทำสงครามในปัจจุบันจึงแตกต่างไปจากสงครามในอดีต จากที่เคยเน้นเอากำลังทางทหารเข้าทำลายกันหรือที่เรียกว่า hard power ก็เปลี่ยนมาใช้สงครามวัฒนธรรม หรือที่เรียกว่า soft power นั่นเอง และในยุคของเรา โลกไซเบอร์ สื่อ social media ก็กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ต้องรักษาความสงบเอาไว้ให้ได้ ระหว่างคำว่า social media กับคำว่า social network ก็มีหลายคนอาจจะไม่ได้ทราบว่าคำสองคำนี้มีความต่างกันมาก เพราะหากพูดถึง social network เราจะนึกถึงเว็บไซต์อย่าง Facebook หรือ Twitter ที่เราใช้ติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆทุกวัน แต่ social media ในชีวิตประจำวันนั้น ไม่ได้มีแต่เพียงขอบเขตแค่ Facebook ที่เราใช้กันอยู่ แต่ยังครอบคลุมไปถึงวิกิพีเดีย เว็บบล็อกเกอร์ เพลงออนไลน์อย่าง JOOX วิดีโอสตรีมมิ่งอย่าง Netflix หรือ YouTube แม้แต่เกมออนไลน์เองก็ถือว่าเป็น social media อีกด้วยเช่นกัน ในสงครามวัฒนธรรมหรือที่เรียกว่า Soft Power ก็ไม่ได้มีแค่ข่าวปลอมที่คอยแต่จะทำให้ผู้คนเข้าใจผิด แต่สงคราม Soft Power นั้นจะมุ่งเน้นไปที่สื่อทางวัฒนธรรม เช่นดนตรี ละครทีวี ภาพยนตร์ รวมไปถึงพวกเกมออนไลน์อีกด้วยนะ โดยเป้าประสงค์แฝงนั้นก็เพื่อทำให้เหยื่อรู้สึกภักดีต่อสิ่งที่นำเสนอ เช่น รู้สึกเห็นอกเห็นใจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง รวมไปถึงการปลุกเร้าให้รู้สึกต่อต้านกฎหมายและสังคมเช่นกัน ชีวิตประจำวันของเราในปัจจุบันนั้น มักต้องพัวพันกับสื่อโซเชียลตั้งแต่เช้าจนเข้านอน ไม่ว่าจะเป็นสื่อบันเทิง หรือสื่อเพื่อการศึกษาก็ตาม เราใช้สื่อเหล่านี้กันตลอดเวลา ดังนั้นหากไม่ระมัดระวังก็อาจได้รับข้อมูลข่าวสารที่ไม่ถูกต้องเอาได้นะ ภัยที่แฝงมากับการใช้สื่อออนไลน์ในปัจจุบัน ยกตัวอย่างเช่น เว็บสารานุกรม สาธารณะอย่างวิกิพีเดีย ที่หลายๆคนมักจะใช้ในการค้นหาข้อมูล ความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ สิ่งต่างๆรอบตัว แต่รู้ไหมว่าเว็บไซต์ที่เผยแพร่ข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์เหล่านี้ ถูกเขียนขึ้นโดยผู้คนที่หลากหลาย และหลายๆบทความในวิกิพีเดียก็ถูกเขียนขึ้นโดยคนที่ไม่ได้เป็นผู้ชำนาญในด้านนั้นๆ หรือไม่มีหลักฐานที่ถูกต้องชัดเจน ทำให้เกิดการบิดเบือนประวัติศาสตร์ จนเกิดความเข้าใจผิดฝังหัว และนำไปส่งต่อถึงผู้อื่นได้อีกเป็นทอดๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่าปากต่อปาก หรือการโพสต์คอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆใน social media อื่นๆ ซึ่งทำให้ปัจจุบันวิกิพีเดียเป็นหนึ่งเว็บไซต์สำคัญที่สถานศึกษามักห้ามไม่ให้ใช้เป็นแหล่งอ้างอิงข้อมูล เพราะมีโอกาสที่จะได้รับข้อมูลที่ผิดพลาดนั่นเอง ในกรณีของการบิดเบือนข้อเท็จจริงนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นแต่เพียงวิกิพีเดียเท่านั้น แต่ยังเกิดบนเว็บไซต์อย่าง YouTube อย่างจงใจอีกด้วย ในสงครามข่าวปลอมบนโลกอินเทอร์เน็ต เพลงและรายการบันเทิงที่มีสาระกลับถูกใช้เป็นอาวุธทางจิตวิทยา ปรุงแต่งด้วยอคติ บิดเบือนประวัติศาสตร์ เพื่อสร้างความเกลียดชังในสังคม เหมือนดั่งที่จอร์จ ออร์เวลล์ได้พูดเอาไว้ในวรรณกรรม 1984 ของเขาว่า วิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการทำลายผู้คน คือการปฏิเสธและลบล้างความเข้าใจในประวัติศาสตร์ของพวกเขาเอง